ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SpoilGun วันนี้เราจะมาสรุปหนังเรื่อง The Blob เหนอะเคี้ยวโลก ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง TikTok SpoilGun ของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว ไปฟังกันเลยครับ ณ เมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง ผู้คนในเมืองต่างออกไปดูการแข่งขันกีฬาประจำเมืองกัน หนุ่มนักกีฬาคนหนึ่งมีชื่อว่าพอล แอบชอบแม็กซ์เชียร์ลีดเดอร์สาวสุดสวย และวันนั้นเขาก็เลยตัดสินใจชวนเธอไปออกเดท อีกฟากหนึ่งของเมือง หนุ่มอีกคนที่มีชื่อว่าไบรอัน เขากำลังพยายามจะทดสอบตัวเอง โดยการขับรถมอเตอร์ไซค์กระโดดข้ามสะพานที่อยู่กลางป่า แต่เบรกก็ดันมีปัญหาทำให้รถของไบรอันล้มลงไม่เป็นท่า โดยมีคุณลุงไร้บ้านนั่งดูอยู่และหัวเราะอยู่ข้างๆ ที่คาเฟ่ประจำเมือง นายอำเภอกำลังนั่งดื่มกาแฟอยู่ในร้าน และกำลังพยายามจะชวนพนักงานออกเดท แต่เธอก็ปฏิเสธเขาเพราะว่าต้องทำงาน เนื่องจากคนที่กำลังเลิกจากการแข่งขันกีฬากำลังจะแห่กันมากินข้าวที่ร้าน แต่เธอก็ยังแอบส่งจดหมายให้นายอำเภอบอกไปว่าเธอจะเลิกงาน5 ทุ่มให้มารอรับเธอได้เลย ด้านนอกของร้านมีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งวิ่งเข้ามาจอด และก็มีไบรอันติดรถมาด้วย ไบรอันเห็นนายอำเภออยู่แถวนั้น และก็เดินเลี่ยงหนีและก็แอบไปอยู่ที่มุมตึก เพราะว่าไม่อยากให้นายอำเภอเห็นเขา แต่ก็ไม่คลาดสายตานายอำเภอ เขาขับรถเข้ามาจอดข้างๆไบรอันก่อนจะกล่าวทักทาย และก็ขู่ไบรอันว่าอย่าก่อปัญหาในเมือง ไม่งั้นครั้งนี้จะต้องติดคุกจริงๆ ไม่ใช่แค่ขึ้นศาลเยาวชน ไบรอันไปที่อู่ซ่อมรถของเมือง เพื่อไปขอยืมเครื่องมือช่างจากคนที่รู้จักกัน เพื่อจะเอาไปซ่อมมอเตอร์ไซค์ของเขาที่พังอยู่ในป่า คืนนั้นชายไร้บ้านคนเดิมกำลังนั่งทำงานอยู่กับหมาของเขา แต่แล้วจู่ๆก็มีลูกไฟประหลาดพุ่งตกลงมาจากท้องฟ้าข้ามหัวเข้าไป ชายไร้บ้านเลยเดินถือขวานวิ่งตามไปดู ในเมืองเองตอนนี้พอลกับสกอตเพื่อนของเขาก็ไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อถุงยาง บาทหลวงมิกก็เดินเข้ามาแล้วก็คุยกับสกอตถึงเรื่องกีฬาที่เขาเพิ่งจะแข่งเสร็จไป สกอตก็เลยโบ้ไปว่าซื้อไปให้เพื่อนเพราะว่าเขาอายบาทหลวงก่อนที่พวกเขาจะออกจากร้านไป ตัดไปที่ในป่า ลุงไร้บ้านคนเดิมมาถึงจุดที่ก้อนประหลาดตกลงมา แล้วเขาก็เจอกับก้อนอุกกาบาตอยู่บนพื้นที่มีรอยแตกออก และก็มีเมือกแปลกๆอยู่ข้างใน ลุงก็เลยเดินเอาไม้ไปแหย่ดู ก้อนเมือกนั้นกระโดดเข้ามางับมือของลุงจนคุณลุงร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ที่บ้านของครอบครัวเม็กซ์พอได้มารับเธอออกไปเดทตามที่สัญญากันไว้ ส่วนน้องคนเล็กของเม็กซ์ที่ชื่อว่าเควินก็กำลังจะออกไปโยนโบว์ลิ่งกับเพื่อนของเขาที่ชื่อว่าเอ็ดดี้ แต่จริงๆแล้วพวกเขาจะแอบไปดูหนังเรทอาร์ที่ห้ามเด็กดูในโรงหนังในเมืองกัน ด้านของไบรอันเอง ตอนนี้เขาก็เอาเครื่องมือมาซ่อมรถที่จอดเสียอยู่ในป่าตั้งแต่เมื่อกลางวัน จู่ๆลุงไร้บ้านก็โผล่เข้ามาร้องเสียงโหยหวน ก่อนจะเอาขวานจามเข้าไปที่แขนข้างที่โดนกัด หวังจะตัดมันทิ้ง ไบรอันรีบวิ่งไปห้ามลุงเอาไว้ก่อนที่ลุงจะวิ่งหนีไปที่ถนน ด้านของพอลกับเมย์ที่กำลังขับรถผ่านมาพอดี ก็โดนลุงที่วิ่งตัดหน้าและเขาก็ชนเข้าอย่างจัง พวกเขาทั้ง3คนจึงต้องรีบพาลุงไปหาหมอโดยด่วน โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้ก้อนเมือกในมือของลุงนั้นกำลังจะสร้างหายนะใหญ่หลวงในเมือง หลังส่งลุงถึงโรงพยาบาลไบรอันก็แยกตัวออกไป ส่วนพอลกับแม็กซ์นั้นก็ยังต้องรออยู่เพื่อให้ปากคำกับหมอและตำรวจก่อน แต่แล้วพอลก็สังเกตเห็นร่างของลุงที่นอนอยู่บนเตียงผู้ป่วยขยับแปลกๆ พอลเดินเข้าไปดูแล้วก็พบว่าตาของลุงนั้นลุกขาวโพลน พอลเลยวิ่งไปตามหมอมาดู เมื่อหมอมาเปิดผ้าห่มดูก็พบว่าร่างของลุงนั้นถูกอะไรบางอย่างละลายหายไปครึ่งตัว พอลเลยวิ่งเข้าไปที่ออฟฟิศของหมอเพื่อจะโทรแจ้งตำรวจ แต่ระหว่างที่กำลังรอคนมารับสาย ด้านหลังของพอลก็มีก้อนเนื้อเมือกประหลาดสีชมพูขยับไปมาเงียบๆ มันค่อยๆไต่ขึ้นไปบนฝาผนังก่อนที่มันจะทิ้งตัวลงมาครอบร่างของพอล พอลร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เมกได้ยินเสียงจึงรีบวิ่งเข้ามาดู และเธอก็ได้เห็นภาพสุดสยองของพอลที่ถูกเมือกประหลาดคลุมทั้งตัว และมันค่อยๆดูดเอาเนื้อหนังของพอลกินเข้าไปและแหลกเหลว เมกกรีดร้องด้วยความตกใจและพยายามดึงแขนพอลออกมาเพื่อหวังจะช่วยเขา แต่แขนของพอลนั้นโดนเมือกละลายหลุดติดมือเธอออกมาทำให้เมกกระเด็นไปชนกำแพงด้านหลังและก็สลบไป หลังเมกฟื้นขึ้นตำรวจก็เข้ามาจัดการ เมกรอดตายหวุดหวิด ส่วนไบรอันที่มีคนเห็นเขาอยู่กับพวกของพอลก่อนตาย เขาก็เลยโดนจับมาด้วย ขณะเดียวกันสกอตที่ไปซื้อถุงยางมาก็กะจะพาวิกกี้แฟนสาวมาแอ้มบนรถที่กลางป่า ระหว่างที่กำลังนัวเนีย สกอตก็อาสาไปเอาเครื่องดื่มมาให้วิกกี้เพื่อหวังจะมอมเธอให้เมา สกอตกลับขึ้นรถมาพร้อมเครื่องดื่ม แต่ก็เห็นวิกกี้นิ่งไปก็เลยคิดว่าเธอเมาจนหลับ สกอตจึงจัดการล้วงมือเข้าไปหวังจะลวนลามเธอ แต่แล้วร่างของวิกกี้ก็มีก้อนเมือกและมีระยางยาวๆโผล่ขึ้นมา ก่อนมันจะดูดร่างของวิกกี้เข้าไปจนเธอหดละลายกลายเป็นเมือก และมันก็ลากเอาสกอตเข้าไปกินด้วยอีกศพ The Blob โตขึ้นเรื่อยๆ และมันกำลังมุ่งตรงเข้าไปในเมือง ส่วนเม็กเองก็แอบหนีออกจากบ้านเพื่อจะไปช่วยไบรอัน เพราะเธอรู้ว่าไบรอันนั้นบริสุทธิ์ ที่สถานีตำรวจ ผู้ช่วยนายอำเภอกำลังพยายามสอบปากคำไบรอันถึงการตายของลุงไร้บ้านกับพอล เพราะพวกเขาคิดว่าไบรอันมีส่วน แต่เพราะว่าไม่มีหลักฐานพวกเขาจึงต้องปล่อยไบรอันออกมา พอดีกับที่เม็กมาถึงสถานีตำรวจ เม็กขอร้องให้ไบรอันช่วยเธอสืบหาความจริง แต่ไบรอันไม่เอาด้วยก็จะเดินหนีไปที่คาเฟ่ตรงข้ามเพื่อจะไปหาอะไรกิน เม็กจึงเดินตามไปเพื่อเกลี้ยกล่อมเขา ในร้านคาเฟ่เองตอนนี้เกิดท่อตันไม่รู้สาเหตุพ่อครัวจึงมาจัดการแก้ปัญหา แต่มันก็ไม่หาย เขาก็เลยเอามือล้วงเข้าไป และในที่สุดเขาก็โดนอะไรบางอย่างดึงร่างเข้าไปในท่อเล็กๆนั่นจนร่างกายเขาแหลกเหลว สาวเสิร์ฟต้นเรื่องเดินเข้ามาเห็นพอดี เธอร้องกรี๊ดสุดเสียงด้วยความตกใจทำให้ไบรอันและเม็กที่นั่งอยู่ข้างนอกได้ยิน และก็รีบวิ่งตามเข้ามาดู ทั้ง3คนจึงได้เห็นภาพสุดสยอง เม็กกับไบรอันวิ่งหนีตายเข้าไปในห้องเย็นของคาเฟ่ The Blob พยายามมุดร่างเข้าประตูมาหวังจะกินพวกเขา แต่แล้วพอมันถูกความเย็นตัวมันก็แข็งกลายเป็นก้อนคริสตัลก่อนที่ส่วนที่เหลือของมันจะเลื้อยหนีไป และไบรอันกับเม็กก็รีบหนีออกจากคาเฟ่ไป ส่วนสาวเสิร์ฟเองก็ปีนหนีออกไปที่หลังร้าน เธอเข้าไปในตู้โทรศัพท์และพยายามโทรตามนายอำเภอให้มาช่วย แต่พอโทรไปเจ้าหน้าที่กลับแจ้งว่านายอำเภอออกไปตรวจดูเหตุการณ์แปลกๆในเมือง ตอนนี้ยังไม่กลับมา จังหวะนั้น The Blob ก็ไล่มาครอบตู้โทรศัพท์เอาไว้เรียบร้อยแล้ว พนักงานเสิร์ฟกลัวจะทำอะไรไม่ถูกได้แต่เอาเท้ายันประตูเอาไว้ The Blob ที่ตอนนี้มันกลืนตู้โทรศัพท์เอาไว้ ส่วนสาวเสิร์ฟก็มองไปที่ The Blob และก็ได้เห็นร่างของนายอำเภอที่ถูกมันกินเข้าไปลอยอยู่ในก้อนเมือกนั้นด้วย ก่อนที่มันจะบีบตู้โทรศัพท์จนแตกแล้วก็กินสาวเสิร์ฟเข้าไปอีกคน บาทหลวงที่เดินผ่านมาพอดี เห็นก้อน The Blob กำลังไหลลงท่อไป เขาจึงเดินเข้าไปดูในร้านคาเฟ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนจะไปเจอกับก้อนคริสตัลของ The Blob และเขาก็เก็บมันใส่ขวดไปด้วย ไบรอันและเม็กรีบไปที่สถานีตำรวจเพื่อจะแจ้งความ แต่เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าตอนนี้เกิดเรื่องประหลาด คนหายตัวไป และก็มีคนโทรเข้ามาแจ้งไม่หยุด แถมนายอำเภอก็หายตัวไปอีกด้วย เม็กกับไบรอันจึงขับรถออกไปตามหานายอำเภอแถวๆป่าที่ก้อนอุกกาบาตตกลงมา และก็พบกับรถของนายอำเภอจอดอยู่ พวกเขาเข้าไปตามหาในป่า และก็มีแสงไฟและเสียงเฮลิคอปเตอร์ดังขึ้นมา ตรงเข้ามาหาพวกเขา เม็กกับไบรอันพยายามวิ่งหนีแต่ก็ถูกคนล้อมเอาไว้ คนพวกนี้คือคนของรัฐบาลที่ใส่ชุดป้องกันโรคและถือปืนมาด้วย เจ้าหน้าที่รัฐบาลแจ้งว่าพวกเขาคือหน่วยกักกันโรค เมื่อรู้ข่าวว่าที่นี่มีการระบาด รัฐบาลจะส่งพวกเขามาจัดการ โดยมีดรแมดเดลเป็นคนคุม แมดเดลแจ้งว่าพวกเขาจะมาจัดการหาต้นตอของเชื้อประหลาดที่เกิดในเมือง โดยเชื่อว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกที่ตกลงมาในเมือง ตัดกลับมาที่เมือง ตอนนี้เควินกับเอ็ดดี้กำลังนั่งดูหนังอยู่ในโรงหนัง ด้านบนที่ห้องฉายหนัง พนักงานรู้สึกว่าวันนี้อากาศร้อนผิดปกติ เหมือนกับมีอะไรบางอย่างมาขวางช่องแอร์เอาไว้ เขาก็เลยโทรแจ้งให้หัวหน้ามาดู ก่อนจะส่องลงไปดูในช่องแอร์และก็ถูก The Blob ลากลงไปกินอีกคนหนึ่ง แถมหัวหน้างานที่ตามมาก็โดน The Blob กินเข้าไปด้วย ด้านของไบรอันและเม็ก ดรเมโดบอกให้พวกเขากลับเข้าไปในเมือง เพื่อรวมตัวกับคนอื่นๆ เพื่อกักตัวตรวจหาว่าติดเชื้อหรือไม่พร้อมๆกับชาวเมืองที่เหลือ ระหว่างทางไบรอันชวนให้เม็กกระโดดหนีลงจากรถ เพราะไบรอันไม่เชื่อใจพวกทหาร แต่เม็กนั้นไม่เอาด้วย เธอเลยติดรถไปจนถึงเมืองแค่คนเดียว และเธอก็ได้กลับมารวมตัวกันกับพ่อแม่ของเธอ ก่อนจะรู้ว่าน้องชายของเธอกับเพื่อนยังไม่กลับมา เม็กจึงแอบหนีหน่วยกักกันโรคออกมาเพื่อจะไปตามหาน้อง ที่โรงหนังเด็กสองคนกำลังดูหนังอยู่ แล้วก็เห็นผู้ชายข้างหลังโดนอะไรบางอย่างลากขึ้นไปที่เพดาน และแล้วฉากบุฟเฟ่สยองก็เริ่มต้นขึ้น The Blob พุ่งออกมาแล้วก็ไล่เขมือบคนในโรงหนัง ต่างคนก็ต่างวิ่งหนีตาย เม็กมาถึงโรงหนังพอดี เธอรีบวิ่งเข้าไปตามน้องแล้วก็เจอเด็กทั้งสองคนกำลังพยายามหนี แถม The Blob เองตอนนี้ก็ตัวโตขึ้นกว่าตอนที่เธอเจอหลายเท่า เม็กพาน้องหนีมาได้จนสำเร็จ แต่ The Blob ก็ตามเลื้อยมาไม่หยุดจนพวกเขาไปเจอทางตัน เม็กเห็นฝาท่อพอดี เธอเลยเปิดมันออกแล้วก็พาน้องๆมุดหนีเข้าไปในท่อ ด้านของไบรอันที่โดดลงมาจากรถของทหาร เขารีบกลับไปเอารถของตัวเอง แต่ก็บังเอิญไปเจอคนของรัฐบาลที่กำลังขุดเอาก้อนอุกกาบาตขึ้นมาจากดิน แต่ก็พบว่าที่จริงมันไม่ใช่ก้อนอุกกาบาต แต่มันเป็นแลบทดลองของรัฐบาลที่พวกเขาทำการทดลองการเติบโตของสัตว์ประหลาดที่นอกโลก แต่ว่ามันบังเอิญหลุดวงโคจรแล้วก็หล่นลงมาที่เมืองนี้ แล้วมันก็ไล่กินคนทั้งเมือง และตอนนี้มันก็โตขึ้นกว่าตอนที่อยู่ในหลอดทดลองถึง 1,000 เท่า นายทหารคนหนึ่งบอกว่าเรื่องนี้เริ่มจะเกินมือไปมากแล้ว ทุกคนควรจะพาประชาชนอพยพได้แล้ว แต่ดรเมโดเห็นว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้คืออาวุธที่สำคัญและควรจะจัดการจับเป็นมันเท่านั้น โดยไม่สนว่าความสูญเสียของประชาชนจะมีแค่ไหน โดยบทสนทนาทั้งหมดนั้นไบรอันที่แอบอยู่ก็ได้ยินทั้งหมด มีทหารคนหนึ่งมาเห็นไบรอันเข้าพอดี แล้วก็เอาปืนจ่อหัวเขาเอาไว้ แต่ไบรอันก็ต่อสู้และก็หนีออกมาได้ ก่อนที่เขาจะรีบขับรถของตัวเองหนีไป เพื่อจะไปเตือนคนอื่นๆในเมือง ดรเมโดจึงรีบสั่งทหารทุกคนให้รีบตามไปจับไบรอันทันที แต่ไบรอันก็ใช้ skill พระเอกของตัวเองหนีมาได้สำเร็จ และก็หนีเข้าไปในท่อน้ำทิ้งเพื่อหลบพวกคนของรัฐบาลและกลับเข้าเมือง ด้านในเมืองตอนนี้เริ่มโกลาหล นักวิทยาศาสตร์บางส่วนวางแผนจะไปตามหา The Blob ตามท่อน้ำทิ้งของเมือง ส่วนเม็กเองตอนนี้กำลังหนีอยู่ในท่อน้ำทิ้งด้วยเหมือนกัน แต่แล้วเธอและเด็กก็ถูก The Blob พุ่งเข้ามาโจมตี เม็กพาน้องๆปีนหนีขึ้นท่อไป แต่เอ็ดดี้หนีไม่ทันถูก The Blob ลากไปกินต่อหน้าต่อตาเธอ เควินปีนหนีขึ้นไปจนถึงถนนได้สำเร็จ แต่ตัวเม็กเองนั้นใหญ่กว่าตะแกรงทำให้เธอไม่สามารถรอดออกไปได้ เธอก็เลยสั่งให้น้องหนีไปก่อน ส่วนตัวเองก็กระโดดลงน้ำเสี่ยงตายเพื่อหวังจะหนีไปอีกทาง พวกคนของรัฐบาลมาถึงพอดี แล้วก็ยิงปืนเข้าใส่ The Blob แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ และก็ถูกมันโจมตีกระเจิงหนีตายไปคนละทิศ เม็กปีนหนีออกมาอีกทาง และก็มาเจอเข้ากับไบรอันที่ขับรถผ่านมาพอดี และทั้งคู่ก็เลยหนีไปด้วยกัน พวกเขาไปเจอเข้ากับหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่หนีตายมาพอดี ทั้ง3คนหนีไปด้วยกันจนถึงทางออก แต่และแมดโดที่ยืนรออยู่ตรงนั้น เห็นไบรอันเข้าพอดี เขาจึงคิดจะปิดปาก และก็สั่งปิดฝาท่อทั้งที่คนของตัวเองยังอยู่ข้างล่าง โดยการขับรถมาจอดขวางฝาท่อเอาไว้ ไบรอันเห็นว่านักวิทยาศาสตร์คนนี้แบกปืนยิงระเบิดติดมาด้วย เขาจึงจัดการใช้มันยิงฝาท่อจนระเบิดขึ้นไปถึงถนน เพื่อเปิดทางให้พวกเขาหนีขึ้นมาได้ ไบรอันบอกชาวเมืองทุกคนเกี่ยวกับ The Blob และเรื่องจริงทั้งหมด แมดโดปฏิเสธเสียงแข็ง แต่ระหว่างที่กำลังเถียงกัน The Blob ที่ตามมาจากท่อก็โผล่ขึ้นมาแล้วก็ลากเอาด็อกเตอร์แมดโดไปกินต่อหน้าต่อตาชาวเมืองทุกคน นายทหารเลยกระหน่ำยิงแล้วก็โยนระเบิดเข้าไปในท่อ แต่มันกลับทำอะไร The Blob ไม่ได้ แต่ก็ยิ่งทำให้มันโกรธมากขึ้น มันพุ่งขึ้นมาจากท่อ ตัวใหญ่ยักษ์กว่าเดิมหลายเท่า แล้วก็ออกไล่ล่ากวาดกินชาวเมือง ทหารคนหนึ่งพยายามยิงไฟใส่มัน แต่มันกลับไม่กลัว แล้วก็เอาเมือกมาปิดปากกระบอกปืนไว้ จนไฟระเบิดลุกท่วม และกระเด็นไปโดนบาทหลวงที่ยืนอยู่ข้างๆ จนไฟลุกทั้งตัว เม็กรีบไปเอาถังดับเพลิงมาดับไฟให้บาทหลวง และเธอก็จำได้ว่า The Blob มันแพ้ความเย็น เธอเลยฉี่ใส่มันจนมันหนีไปอีกทางทำให้เปิดทางให้ชาวเมืองหนีเข้าไปหลบในศาลาว่าการของเมืองได้ แต่ The Blob ก็พยายามพังประตูเข้ามา ชาวเมืองพยายามปิดทางเข้าแล้วก็หาดับเพลิงมาฉีดเป็นอาวุธ แต่ก็มีไม่พอ ไบรอันที่วิ่งหนีไปอีกทาง ตอนนี้เขากลับมาพร้อมกับรถทำหิมะเทียมที่เต็มไปด้วยสารก่อความเย็น หวังจะมาจัดการกับ The Blob แต่เจ้า The Blob ก็จัดการกระแทกเข้าไปที่รถจนคว่ำลงทำให้ไบรอันเองก็ติดอยู่ในนั้น เม็กเห็นเข้าพอดี เธอเลยรีบวิ่งออกมาเพื่อช่วยเหลือไบรอัน เม็กคว้าปืนกับระเบิดและยิงเข้าใส่ The Blob เปิดทางให้ไบรอันหนีออกมาได้ เธอปีนขึ้นไปบนรถ และก็จัดการวางระเบิดใส่ถังสารทำความเย็น ก่อนจะตั้งเวลาจุดระเบิดเอาไว้ และกระโดดหนีออกมาพร้อมกับไบรอันได้สำเร็จ ระเบิดทำงาน สารความเย็นกระจายไปทั่ว เกิดเป็นหิมะโปรยปลายไปทั้งบริเวณ The Blob ที่ถูกสารความเย็นกลายสภาพเป็นก้อนคริสตัลสีชมพูกองอยู่ที่พื้น เมกและไบรอันโผล่เข้ากอดกัน ก่อนที่คนของเมืองจะจัดการขนก้อน The Blob เอาไปเก็บไว้ในห้องแช่เย็นของเมือง หลังเหตุการณ์ผ่านไป บาทหลวงที่รอดตายจากไฟไหม้กำลังกล่าวคำเทศแก่เหล่าลูกศิษย์ของตัวเอง ถึงวันพิพากษาที่กำลังจะมาถึง ก่อนจะเดินหนีหายเข้าไปที่ด้านหลัง ลูกศิษย์คนหนึ่งเดินเข้ามาถามบาทหลวงว่าวันพิพากษาจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ บาทหลวงบอกว่าอีกไม่นาน ไม่นานวันนั้นก็จะมาถึง ตาก็จ้องมองไปที่ของที่อยู่ในมือของตัวเอง มันคือกระปุกที่เขาเคยเก็บเศษคริสตัลของ The Blob ที่เขาเจอที่คาเฟ่ในตอนนั้น และมันก็ละลายกลายเป็นก้อนเมือกขยับไปมาอยู่ในขวดโหลใบนั้น รอเวลาออกมากินอีกครั้ง และหนังก็จบลง